ในอีกด้านหนึ่งเนี่ยก็มีคนไป เอาภาพของสำนักงานเขตวัฒนา ภาพนี้เกิดขึ้นก่อนที่คุณชัชชาติจะลงพื้นที่แล้วไปชี้ว่านี่คือน้ำดำในกทมแล้วแก้ปัญหาไม่ได้เนี่ยนะคะ
ดูจากภาพนี่นะฉากเดียวกันเลยนะคุณนันทิยา
ค่ะ มันคือที่เดียวกันนั่นแหละค่ะ
ที่เดียวกันเลย
มันคือที่เดียวกันแต่ว่าภาพซ้ายมือเนี่ยเป็นภาพของหน่วยเบสของเขตวัฒนาได้มีการจัดเก็บขยะผักตบชวาและวัชพืชเพื่อเปิดทางน้ำไหลเมื่อ10 มิถุนายนที่ผ่านมาก่อนที่คุณชัชชาติจะไปถ่ายรูปไม่กี่วันนี้เองเนี่ยนะคะโดยทางผู้อำนวยการเขตวัฒนาคุณสุชิราศิลานนท์บอกว่าจากการไหลเวียนของน้ำในลำคลองทำให้ผักตบชวาลอยตามน้ำเข้ามาอีกทั้งปัญหาน้ำเน่าเสียจากการทิ้งขยะลงคลองทำให้ผักตบชวาเจริญงอกงามได้อย่างรวดเร็วเจ้าหน้าที่ก็ทำงานกันเนี่ยค่ะคือก็ทำงานกันเต็มที่นะคะในการ กำจัดผักตบชวาเก็บขยะเพื่อเปิดทางให้น้ำมันไหล พอมันเกิดภาพสองภาพเปรียบเทียบกันแบบนี้เนี่ย สถานการณ์มันก็กลับไปอีกด้านหนึ่งค่ะคนก็บอกดูสิขวามือเนี่ยนักการเมืองมาชี้แล้วก็กลับบ้านไป
ครับ
แต่ไม่เห็นทำอะไรในขณะที่ซ้ายมือเจ้าหน้าที่ก็ทำงานกันงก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 เนี่ย
ฮะ คือแล้ว แหมผมนี่อยากจะ ตีมือคนออกแบบ การโพสท่าคุณชัชชาติมากเลย คือมันดูเฟกอะมันดูแบบ นี่อะอย่างเงี้ยมันเหมือนการ action ชัดๆเลยอะนะเพื่อเห็นโอ้นี่เป็นอย่างนี้นะคือจริงๆปัญหาเรื่องคลองในกรุงเทพมหานครเนี่ยมันเป็นปัญหาที่หมักหมมมายาวนานนะครับ
ค่ะ